ต้องปรับกล้องนิดๆหน่อยๆนะครับ ไม่งั้นก็จะไม่ตรงแล้วก็จะ พูดไม่รู้เรื่องแบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของน้ำหอม Luxury Fragrance กันครับ สวัสดีครับ ผม Jamesitth นะครับ ก็เปิดคลิปกันแบบงงๆแบบนี้กันเลยแล้วกันนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของ Luxury Fragrance นะครับ แต่ว่าที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่เนี่ยอาจจะไม่ใช่กลิ่นน้ำหอมที่ราคาแพงหรือว่าเป็นกลิ่นดังๆ ราคาหลักหมื่นอะไรเงี้ยนะไม่ใช่แบบนั้นครับ หรือว่าแบบหลักเกือบหมื่นอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบนั้นนะ แต่ว่าผมจะมาพูดถึงในเรื่องของตัวกลิ่นมากกว่าที่มีความ Luxury มันบ่งบอกถึงความแบบเทรนด์ที่ผ่านมาที่แบบ quiet luxury อะไรเงี้ยที่จะไม่ใช่แบบเทรนด์สมัยนี้ที่เราได้พูดถึงกันแล้วก็คือ low budgeting นะครับก็คือมันจะเป็นเทรนด์ของการออมเงินหรือว่าการเก็บเงินหรือว่าการอวดประหยัดการอวดความแบบ เก็บออมอะไรพวกนี้มันจะไม่ใช่นะครับแต่ว่าเนี่ยเราจะพูดถึงแบบ quiet luxury หรือว่าเป็นน้ำหอมที่มีกลิ่นของความแบบหรูหราของอะไรพวกนี้ซึ่งในความคิดของผมเองอ่ะสี่กลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าผมดมแล้วรู้สึกถึงการแต่งตัวที่อาจจะต้องแต่งตัวดูดีหน่อยในสไตล์ของ Classic Menswear และกลิ่นของเขามีความหรูหรานั่นเองครับก็เลยตกมาเป็น4กลิ่นนี้ที่เราได้ผ่านการใช้งานมาแล้วก็ผ่านการตกตะกอนมาแล้วว่า4กลิ่นนี้เหมาะสมในคลิปวิดีโอนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะขอเริ่มจากกลิ่นของ Designer Brand ก่อนละกันซึ่งกลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่ผมไม่ค่อยเห็นใครพูดถึงในช่องของคนไทยสักเท่าไหร่ด้วยความที่มันอาจจะเป็นกลิ่นยาสูบด้วยมั้งแล้วมันก็อาจจะไม่เข้ากับสภาพอากาศสภาพแวดล้อมในประเทศไทยสักเท่าไหร่ครับแต่ว่าไม่เป็นไรละกันเพราะว่าตัวกลิ่นของเขามันมีความ luxury มากๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะเหมาะกับ Outfit of the Day ของผมในวันนี้ด้วยนะ Paco Rabanne นะครับ 1 Million Cuvée นั่นเองครับซึ่งกลิ่นเนี้ยมีความเป็น tobacco มีความเป็นยาสูบที่หอมหวานละมุนลงตัวมากๆนะถึงแม้ว่าช่วงแรกของเขาอะผมอาจจะไม่ชอบกลิ่นนี้สักเท่าไหร่แต่ว่ามันเติบโตกับเรามาเรื่อยๆเราได้ใช้กลิ่นนี้มาเรื่อยๆแล้วก็กลิ่นนี้มันน่าจะอยู่มากับผมประมาณแบบน่าจะ 2-3 ปีแล้วแหละช่วงที่ผมยังทำงานอยู่แล้วก็ช่วงที่เราแบบกลับมาช่วงกลางคืนเนี่ยจากการทำงานอะผมก็มีบ้างที่หยิบน้ำหอมกลิ่นนี้มาใช้นะครับแล้วก็ 2-3 วันที่ผ่านมาผมก็ได้กลับมาใช้ครั้งหนึ่งเพื่อเทสของเขาว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันคู่ควรที่จะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้หรือเปล่าซึ่งก็คู่ควรที่จะอยู่ในคลิปวิดีโอนี้เช่นกันนะครับและ Outfit of the Day ของผมในวันนี้นะครับที่มันสอดคล้องกันก็คือว่าด้านนอกเนี่ยผมจะใส่เป็นเสื้อของ Army Jacket นะจาก Takeo Kikuchi นะครับแล้วก็ด้านในเนี่ยมันจะเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาวแขนสั้นสไตล์คอปกแบบว่า Point Collar หรือว่า Oxford Button Down อะไรก็ว่ากันไปนะครับแล้วผมก็จะผูกเนคไทของ Brooks Brothers นะครับที่เป็นลาย stripe นะเป็นสีเทาแล้วก็มีสีแดง ตัดกันอยู่นั่นเองนะครับ ส่วนกางเกงเนี่ยก็จะเป็น trousers นะครับสีเทาเข้มนะ แล้วก็รองเท้าเนี่ยก็จะเป็นรองเท้า ผมยังไม่แน่ใจว่าลุคเนี่ยผมจะใส่รองเท้าอะไรนะ แต่คิดว่าอาจจะเป็นตัว Penny Loafer Snow 3 ของ Mars People นะครับ เพื่อให้ลุคนี้เนี่ยมันกลมกลืนกันทั้งด้านของสี แล้วก็ทั้งด้านของการ matching อะไรต่างๆ นั่นเองนะครับ ซึ่งผมรู้สึกว่าลุคเนี่ยมันก็มีความ quite luxury หรือว่ามันมีความแต่งตัวไปงานทางการ หรือว่าไปงานพิธีการต่างๆ หรือว่าฉีดไปทำงาน ฉีดไปเข้าสังคม ฉีดไป meeting ต่างๆ ก็ถือว่าทำได้ดีเช่นเดียวกันนะ เพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่ใช้งานยากอะไรนะ มันไม่ได้เป็นกลิ่นที่เจาะจงหรือว่า target ไปในช่วงกลางคืนจ๋าๆแต่ว่ามัน target ใน every occasion หรือว่า every สถานการณ์ของเรามากๆเลยนะครับ มันเป็นกลิ่นที่ไม่ได้เป็น tobacco ที่แบบ เหมือนคุณสูบบุหรี่หรือว่าคุณแบบยาสูบมาอะไรเงี้ยมันไม่ใช่นะ แต่ว่ามันเป็น tobacco ที่ค่อนข้างหอมหวานก็มีความละมุนพอสมควรเลยนะครับ มาที่กลิ่นสดชื่นสดชื่นกันบ้างดีกว่า ซึ่งกลิ่นเนี้ยผมรู้สึกว่าก็ค่อนข้างที่จะเข้ากับการแต่งตัวในสไตล์ของ Classic Menswear เหมือนกัน เพราะว่าผมดูจากชื่อของเขาอะมันมีความ Executive อยู่นะครับ นั่นก็คือ Alexandria นะครับ Executive Order นั่นเองนะครับ ซึ่งกลิ่นนี้เนี่ยเขา inspire มาจากน้ำหอม 2 กลิ่นมั้งหรือว่า ไม่แน่ใจเหมือนกัน เออ เดี๋ยวผมจะไปหาข้อมูลให้ทุกคนนะครับ แต่ว่าตัวกลิ่นของเขาอะมีความสดชื่นมากๆ แล้วก็มันน่าจะเหมือนเป็น 2 กลิ่นที่เขา blend มาจาก niche brand น่าจะ blend มาจากน้ำหอม niche 2กลิ่นที่เขา blend รวมกันมาเป็นน้ำหอมกลิ่นนี้นะ เพราะว่าตัวกลิ่นของเขาอะมันจะมีความสดชื่นของตัว ถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะ Creed Aventus นะครับ แล้วก็อีกกลิ่นหนึ่งก็คือน่าจะเป็นตัว Roja Elysium มั้ง เออ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผมนึกออกแล้ว น่าจะเป็น 2 ตัวนี้นะครับ จะได้ความสดชื่นของตัวสับปะรด ของความเป็นเกรปฟรุตของความเป็นเลมอนเบอร์กามอตอะไรเงี้ยของทั้ง 2 กลิ่นเลยนะ แล้วก็balance ออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็น travel set นะครับที่ผมได้มาเซตหนึ่งจะมี 4 หลอดนะครับ หลอดละ 10 มิลนั่นเองนะ ก็จะเป็นเหมือนแบบแท่งลิปสติกของคุณผู้หญิงเลยนะครับ แล้วก็จะถอดออกมาได้ว่าเห็นปริมาณน้ำหอมว่าเราใช้ไปขนาดไหนแล้วนะ ซึ่งกลิ่นเนี้ยผมก็มีทั้งหลอดแบ่งที่ผมไปซื้อแยกออกมาที่ไม่ใช่แบบนี้ครับ แล้วก็มี sample test ของตัว Alexandria เนี่ยขนาด 5 มิลเหมือนกันนะ คือแบบผมมีกลิ่นเนี้ยค่อนข้างที่จะ variation มากๆเลยนะครับ เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะชอบกลิ่นนี้เราก็แบบอ่ะตอนแรกซื้อ 5 มิลมาที่เป็นหลอดของ Alexandria เลย แล้วผมก็แบบอ่ะตัดสินใจที่จะซื้อ 10 มิลมา เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะชอบกลิ่น เพราะกลิ่นของเขาว่ามันเป็นโทนสดชื่น โทนสดชื่นที่มีความหรูหรา มันเป็นโทนสดชื่นที่แต่งตัวดีๆ เป็นผู้บริหารอะไรเงี้ยแบบ Executive เออตามชื่อเลยนะครับมันมีความหรูหราในตัวกลิ่นประมาณนั้นอยู่ แล้วก็ในการแต่งตัวสไตล์ classic menswear ผมมองว่าใส่เสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้ แล้วก็ผูกไทไปทำงานเป็นเสื้อเชิ้ตสีขาว เสื้อเชิ้ตที่มีความสุภาพมีความทางการอะไรเงี้ยเพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้แต่งได้หมดเลยนะครับ หรือว่าจะใส่สูท sport jacket หรือว่าแบบ bespoke แบบ sartorial ไปเลยเพราะว่าน้ำหอมกลิ่นนี้ มันเป็นโทนสดชื่นที่มีความหรูหราที่ถ้าคุณได้ดมแล้วคุณจะสัมผัสได้ถึงอะไรพวกนั้นจริงๆครับ ซึ่งผมก็แนะนำให้ทุกคนลองนะ เพราะว่ามันเป็นกลิ่นสดชื่นที่ ซึ่งมันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างที่จะเข้ากับอากาศบ้านเรานะ แต่ถ้าคุณจะต้องการแต่งตัวที่มันมีความ ดูดีหน่อยหรือว่าแต่งตัวที่มันมีความคลาสสิก menswear เนี่ยผมว่าน้ำหอมกลิ่นนี้เหมาะมากๆนะครับ พักดื่มกาแฟมาแล้วครับแล้วก็มาต่อกับกลิ่นที่มีความเป็นแอลมอนด์มีความเซ็กซี่กันมากขึ้นนิดนึงแล้วกันนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยเป็นน้ำหอมอาหรับนะแต่ว่า น้ำหอมที่เขา inspiration มามันเป็นกลิ่นที่ค่อนข้างโด่งดังแล้วก็ได้รับการพูดถึงในโลกน้ำหอมเยอะมากๆเลยนะครับ Armaf Crest นั่นเองนะครับซึ่งผมจะให้ดูตัว packaging หรือว่าให้ดูตัวขวดของเขาก่อนแล้วกันว่ามันกล่องกองก้องมากแค่ไหนนะครับ นี่นะครับหยิบมาเหมือนแบบว่าหยิบมาเหมือนแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรเลยไม่ต้องผมใช้แรงแค่ประมาณ 0.5 กิโลกรัมนะในการยกฝาอันนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็เนี่ยคุณจะเห็นก้านแบบนี้ใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ชิ้นเดียวกันครับมันเหมือนจะแยกกันมานะแบบเนี้ย ตรงเนี้ย นี่นะครับตรงนี้มันควรจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าตรงเนี้ยมันหลุดง่าย แล้วเวลาที่เราติดเข้าไปเนี่ย นี่นะครับ เป็นแบบนี้เลยนะสำหรับตัวฝานะแต่ว่าในตัวของสเปรย์อามาฟของเขาเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีนะแบบไม่ได้แย่อะไรนะครับสำหรับตัวของสเปรย์ของน้ำหอมกลิ่นนี้นั่นเองนะครับซึ่งน้ำหอมกลิ่นนี้เนี่ย inspire มาจากตัวของ Parfums de Marly นะครับตัว Pegasus นั่นเองนะซึ่งมันเป็นกลิ่นแอลมอนด์กลิ่นแป้งๆที่มีความหอมหวานมีความละมุนมากๆแล้วก็ตบท้ายด้วยกลิ่นของความเป็นวานิลาของความ Oriental Spicy เล็กน้อยนะครับซึ่งความหวานของเขาเนี่ย ในช่วงแรกเนี่ยคุณอาจจะไม่ชอบหรือคุณอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นแป้งหวานอ่ะมันอาจจะนึกภาพไม่ค่อยออกแล้วมันเป็นกลิ่นแป้งแบบแอลมอนด์แอลมอนด์อ่ะหลายๆคนอาจจะไม่ชอบหรือหลายๆคนอาจจะนึกภาพไม่ออกว่ามันเป็นกลิ่นประมาณไหนแต่ว่าพอเราได้รู้จักหรือว่าเราได้ใช้น้ำหอมกลิ่นนี้มาเรื่อยๆคุณจะรู้สึกถึงความ quiet luxury ถึงความหรูหราถึงตัวกลิ่นที่ทำให้เราอยากจะแต่งตัวดีๆอยากจะทำให้เราแต่งตัวแนวคลาสสิก menswear แบบนี้ที่เราออกไปข้างนอกเราไปฉีดไปทำงานได้ฉีดไปพบลูกค้าฉีดไป meeting หรือว่าถ้าให้เจาะจงให้ specific กับน้ำหอมกลิ่นนี้เลยอ่ะผมว่ามันค่อนข้างที่จะเหมาะกับโอกาสในการฉีดไปเดทในช่วงกลางวันก็ดีหรือว่าในช่วงกลางคืนก็ดีที่อาจจะไป lounge ไปนั่งบาร์หรือว่าไป date night ช่วงกลางคืนหรือว่า Netflix and chill ที่แบบว่าดูหนังกับแฟน2คนอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็น romantic setting ประมาณนั้นกับน้ำหอมกลิ่นนี้นั่นเองนะครับซึ่ง ถ้าถามว่าตัวกลิ่นอ่ะมันมีความเหมือนมากๆแล้วผมก็เคยลองตัว Pegasus นะแล้วก็เคยลองAlexandria Greek Horse นะครับที่เขาก็ inspire มาจาก Parfums de Marly Pegasus เหมือนกันผมก็รู้สึกว่ากลิ่นมีความใกล้เคียงกันมากๆถ้าคุณมีตัวนี้คุณก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมี Alexandria ตัวนั้นก็ได้นะครับเพราะว่าราคาของเขาเนี่ยตัวนี้คุ้มค่าคุ้มราคากว่าแต่ถ้าในตัวของ Packaging หรือว่าในตัวของ Branding ต่างๆ Alexandria ผมว่าทำได้ดีมากกว่านะครับ มาที่กลิ่นสุดท้ายกันบ้างนะซึ่งกลิ่นนี้ก็เป็นกลิ่นของ Souvenirs Parfum นะซึ่งผมก็ได้มีการพูดคุยกับทางแบรนด์เขาเรียบร้อยแหละว่าเราได้กลับมาทำ YouTube อีกรอบนึงแล้วนะครับแล้วเราก็เขาก็จะมีน้ำหอมตัว Original ออกมาแตกลายออกมานะครับซึ่งในช่วงที่คลิปนี้ปล่อยไปแล้วอะ ทางแบรนด์เขาน่าจะแตกลายที่เป็นตัวกลิ่นแบบ original ออกมาเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับซึ่งผมก็คิดว่าไทม์ไลน์มันน่าจะแบบงงๆนิดนึงนะแต่ว่าคลิปนี้ปล่อยออกมาแล้วทุกคนน่าจะได้เห็นถึงกลิ่น Original Creation ของทางแบรนด์ Souvenir Parfum เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับกลิ่นนี้ชื่อว่า Gentleman Fougère นะครับกลิ่นนี้ผมดมตอนแรกๆผมก็งงว่ามันเป็นกลิ่นอะไรตอนแรกที่ผมได้มาผมก็เขาบอกแล้วแหละว่ามันเป็นกลิ่นอะไรเพียงแต่ว่าเราได้กลับมาใช้ครั้งหนึ่งอ่ะผมก็นึกอยู่ประมาณนึงว่ามันเหมือนกลิ่นอะไรวะแต่ว่า อ่ะพอได้ใช้มา พอแบบได้ดมอีกครั้งหนึ่งรู้สึกเลยว่ากลิ่นเนี่ย คุ้นนะครับก็คือ Yves Saint Laurent นะครับตัว Tuxedo นั่นเองนะครับซึ่งเป็นกลิ่นที่อาจจะหายากหรือว่าอาจจะมีราคาสูงในช่วงหลังแล้วใช่ไหมเพราะว่าตัวกลิ่นของเขาอะมันมีความหรูหราแล้วก็อาจจะได้รับอาจจะไม่ค่อยเขาเรียกว่าอะไรอาจจะตามหายากในตอนหลังแล้วเพียงแต่ว่าในตัวกลิ่นของเขาอะมันมีความ luxury และผมรู้สึกว่ามันมีความที่จะสามารถแต่งตัวกับชุดทักซิโดกับชุดราตรีหรือว่ากับงานที่เป็น dress code แบบว่าต้องใส่แบบมีความหรูหรามีความทางการจริงๆอ่ะซึ่ง ชุดทักซิโดอะไรเงี้ยมันเป็นชุดที่มีความทางการที่สุดแล้วนะครับในวงการ classic menswear หรือว่าการแต่งตัวแบบใส่สูทผูกไทอ่ะชุดทักซิโดมันคือมีความทางการที่สูงสุดมากๆแล้วนะครับและคุณฉีดน้ำหอมกับกลิ่นเนี้ยผมว่ามันค่อนข้างที่จะ matching กันได้ลงตัวแล้วก็สมบูรณ์แบบมากๆเลยนั่นเองนะครับแต่ว่าถ้าในชีวิตจริงหรือว่าถ้าเราการทำงานจริงๆหรือว่าในชีวิตจริงๆอ่ะเราก็ไม่ได้ต้องแต่งตัวชุดทักซิโดตลอดใช่ไหมหรือว่าคนที่เขาแบบไปงานทางการต่างๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้แต่งตัวแนว ไม่ได้แต่งตัวกับชุดทักซิโดตลอดทุกงานหรือว่าตลอดทั้งวันนะครับเพราะว่าซึ่งจริงๆแล้วน้ำหอมกลิ่นเนี้ยถ้าให้พูดในสไตล์ของ Classic Menswear ที่มันก็จะมีความใกล้เคียงหรือว่ามันจะมีความสอดคล้องกับเทรนด์ของ Quiet Luxury เนี่ยก็จะสามารถแต่งตัวแบบนี้ก็ได้นะครับที่อาจจะไม่ได้มีความทางการมากมันยังมีความแต่งตัวแบบสนุกสนุกหรือว่าสนุกสนานกับการแต่งตัวได้อยู่เช่นเสื้อแจ็คเก็ตแบบนี้หรือว่าจะเป็น Safari Jacket เป็น Workwear Jacket หรือว่าเป็น Sport Jacket ไปเลยอะไรเงี้ยสีสันหน่อยหรือว่าจะเป็นแบบเข้มๆสีเข้มๆหรือว่าไม่มีลายไม่มีลวดลายเลยเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะแต่งตัวได้หลากหลายชุดหลากหลายสีสันหรือว่าหลากหลาย outfit ให้กับน้ำหอมกลิ่นนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับแล้วก็ตัวกลิ่นของเขาผมว่าทำได้เหมือนแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีเลยนะทั้ง performance ด้วยแล้วก็ในตัวของ details เรื่องกลิ่นด้วยเพราะว่า Tuxedo เนี่ยหลังๆที่เขา reformulation มาหรือว่าเขาปรับสูตรมาเนี่ยความติดทนนานหรือว่าความกระจายตัวของเขาเนี่ยมันก็อาจจะทำได้ไม่ดีสักเท่าไหร่เหมือนกับช่วงแรกที่เขาได้เปิดตัวออกมาแล้วใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นกลิ่นนี้ถ้าใครที่อยากจะต้องการน้ำหอม Yves Saint Laurent Tuxedo ที่เหมือนแล้วก็ทำได้ดีมากกว่าในปัจจุบันเนี่ยผมว่ากลิ่นนี้เป็นกลิ่นที่น่าสนใจมากๆเลยครับโอเคและนี่ก็เป็น 4 กลิ่นนะครับที่เรามาแชร์กันในเรื่องของ Luxury Fragrance นั่นเองนะครับไม่แน่ใจว่าทุกคนคิดเห็นเหมือนกันยังไงหรือว่าที่คิดเห็นต่างกันยังไงหรือว่าทุกคนมีน้ำหอม Luxury Fragrance ที่คุณชอบที่คุณใช้อยู่ในปัจจุบันก็มาคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้เลยนะครับไปแล้ว